สบายดีพี่น้องสบายดีทุกคนทุกพ่อกับซองไคลาข่าวพี่น้องบอลพี่ยังตอนนี้เขาขึ้นมาเรียนน้ำซองแรกสบายดีพี่น้องฝากติดตามซองนันนันนเรือพี่น้องเลยซองนันนันพี่น้องแต่ว่าบุเรงต้องคิปลายมือเดียวเลยเนาะบุเรงต้องคีบ่ขอโทษขออภัยด้อพี่น้องเอ้ยจะมาบองน้ำแกงด้วยคลิายมือเรียกไ้ตองคือลายย่างออกมาให้ดอีลายฉีกินยุ่งข่าวนะ กซาจอยเจ้ามีช่องลวะซาจอยผักอะไรกน้เา้าัักกันเอด้ต่อไปกัเคยหลาได้จิงหรฝากในสงเออต่อไปกับชเป็นเคยหลาฝากซองน้อซาจอยแล้ว่งคดมือนี่ยากทับอุานะัลงขีบห้องปรทานซองเป็นยังคือประพากันลงขีบไม่นานมันเป็นอะไรอมีเนตโอ้ยบมีเน็ตเวลาชุ่อยเปิดไฟฟ้าหรือลอยโรด ลอยก็ไปกดลงรถขอเงินเด้อพี่น้องให้เอาตามตรงเนาะบอมีเน็ตพี่น้องบ่มีเน็ตหนึงกับท่านเน็ตจีน้องคนเดียวขอเงินเลยมันทำบอมีเน็ตเนาะก็เลยบ่ได้ลงพี่น้องบัดมีเน็ตจังลงเดี๋ยวพี่น้องก็เลยเบิ่งเนาะก็กดเขาเขาไปกดติดตามไว้เลยพี่น้องเอ้ยเขาไปแล้วแม่ขี้เขาเนาะ ช่องนั้นๆพี่น้องแล้วก็ชอวจอยใช้อมเนาะแล้วก็พิเศษพิเศษก้มูเลยก็คือเคยหล่าพี่น้องเลยอย่าลืมกดติดตามช่องเคยหล่าเน็ดขนาดพี่น้องจัางนอนนี่ก็ก่อนขี้ไทยนี่ก็สชีข้าวจุน,นแู้นี่ขันพลบตกนี่ไทยไหวก็ได้แต่ไคก็เริ่มไทยอะไรเนี้ย อยากไพก็อยากได้ก้อนนะได้ก้อนได้เปียบขั้นจ้างมูกับบบแพ้งบันไดกันได้ก้อนเพราะว่าไพกับบมีเวียกเห็ดเดจ้างถือเข้าก็มาขั้นได้พร้อมกันนาว่าไพกับตำนาจ้างถือกับบมีไพมาเพราะฉะนั้นไพก็ต้องเอาก่อน่นาะเมืองในครัวเพนฝนตกมานี่ก็ฝากมราเล่นนี่เนาะ เวลาอันกลางคืนแหละยกขเ,าาเขาปลาเตานี่หรือปลาเป็นมังกรยังไม่เท่าฝนบริโตกจกเท่อบอกแล้วว่ายา่มันมโตก๊กมันบริโตกกบ่บริยกเ,าเาาขาหรือปลาเต่ากะการผลโตกจงังตื่นมายกเขากับเขาพี่น้อง ตำมงหงตำปลาอ่อมกบของวานก็มีหม่องม่วงช่องนี้ระดูหม่องม่วงซัมสกินหมองม่วงนี่โดยเฉพาะหมองม่วงกระซอนี่สุกหลยคนบ้านเอาก็มากินเลยหยัดโบกแต่กันสำหรับเคยหล่านําปมักหยัดเข้าไปกับชนไลมีได้ข่าในมันบนลาหายหม่องม่วงกระซอนี่ อันนวลมันบลายโอกล่องนะคือเด้ในมันหน่อยอะนวลมันลายมงกระซอนนี่นวลมันหน่อยงาดโบกแมนยุกับมีแต่ขาวเลยออกมามองนั่งเย็นนั่งเย็นอยู่บ้านชอจอย ตอนนี้จักนางไปทางใดพัวเพลินขากขนาดเลยมาได้ใช้ร้อยคือนาบูนนะบึ้งแต่วันนี้กินต่ออีกอผนเอกกิน thế kia nhang gặp chị cho chú phi nông, tuần chắc hơn bây giờ vợ bây giờ bắt tầm ngân, ấm lôm yin này, nhõm, lạp, nó sương, vợ sương vợ khạc, nghe yin tam tam rồi, keo bọn này, chị cả trống say im này đấy, Để ngân, vợ phụ nhảy sẽ đi, lấy ngân hải phi ơi ท่านละมีแม mm ่เอเงินใครือเ่งแค่ไปช่วยาตบเงินออ้ใส่เงินเป็นกันนะนอให้เรือใส่เงินเป็นอะนี้มีไข่ปุ้งพอเหลือพันกี่บ่จังหวะเอาไข่ปุง โอ้โหเขาเจาะฟังก่เห so like ็นบอกินบอกคือเห็นจับไปไป่าเลยบอกเอาบอกอันนี้กินไหมนะัากับบอกินอ้าวเอาไปแล้วกะดีไปไหนเหินบอกแช่ยุ่องเี๋ย

สามกมือสามสามะสมมือเอาสองนันะอัามกับไมันเะมันได้แต่หาพันห้างห้าวนะหกพันหกพันหกพันเค่ลองบัตรใครละสอคักอะลี่พี่น้องแบบว่ามีเพลงพังบรรยากาศไทยกันนะขันเวกติ๊กิกิ์นอกกรสิทลบทิมยาไม่สแลวเอาไปนาจังชิมวนนะ ใครยุยังได้เรียนช่งการเนาะครับแม่น,นั่นคำว่ามา,มาแห้งไานี่พอได้เรีนซ้ำเรียน<า>ช่งการแล้วปร,ประกาศปิดบ้านปิดเมือง <c oughs> ถือว่ายังดีอยู่ลูกชาวฮะกับฝรงกินอย่างเดียวพัดแต่นั่งนี่ยังบม่ได้เช่าปากเลยกินอย่างเดียวนี่พี่น้อง <c oughs> นี่แหละ <c oughs> คนลงคลิปให้ชาวจอย กะเป็นนองเคยเพิ่นบายดี่รงบ้าง่านองเคยเมื่อวานชลงอย่างเมนคลบบ้านละเรา่าว่าก็เอาไว้คิประบาดมาจ้างีนเจงลงไห้โอ้เจงพอดีชนจอยพอคคิบระบาดลงไห้เพือนเจงพอดีบ่ยากลอก ลงมาให้่อยโลดให้ก็ได้สัมคีบซือเกองศูนย์ก็สามสยเนาะสามศูนยสามารถสามมือได้สามมือเออเราจะได้สามมือก็เอาโลดมันก็เบิดคนน้มันดีแล้วเพราะว่าเขาโลดคีบเด้มันก็มืดคันเฮลิ่นเฟสธรรมดาเจ็ดมือก็ได้เนาะเจ็ดมือก็ได้สามารถเมือใช่เ่งมือนเขาเคยสมัครสามมือเอเออเจ้าก็สมัครสมมือบัดเจ้าสมัครเองอ บเป็นยังมนมื 0. สมาร์าจำตเรียจะตืมเลกใส่บต้องเอาซามเลยกับูนว้าเรื่องโชลีเรื่องเน็ดพี่น้องทุกท่านอ่าสมาร์ทลงแฟนคขับเพิพ่นอย่างเห็นเลยนะ่ะม,มาาเรากร็จะว่าว่าทั้สี่สมาร์ไปนั่นก็บได้เนาะได้ลงคลิปมันบ่ได้อยู่แล้วนี่ออกมือก้นนี่เปืองเนี่ยว้าวเลย đây kín đuốc nạc hào phi nhỏ lì đi này đi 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 มันได่ตั้งเหนเเนอะตั้งเมือแล้วอืมเาเหรนเได้มาได้มันโหลดตั้งเฟสยูทูปไ่รูเจ้องมันโหลดอัน l i เก้เพ่งนเอนมเล่อ้รได้หมดเรงน้ำขนาดเลยจันเพิ่งเลยพอดีขึ้นมาพี่น้องดอกจันสามศูนยเออดอกจันสองศูนย์เก้านะ นี่าคนก็หอสองพันโยคนติดตามจะจอยสีหอสองพันเลยพี่น้องอย่าลืมกดติดตามพี่น้องเลยจะจอยสายอมนี่5 0พัคนอะไคลิปนี้พูดยังต่ำอยู่อยู่โอ้ยถือว่าบาได้ต่ำแล้วคอมเมน้าจะเส็ดจกพี่ยันยูทูบนี่วไปเรื่อย ไม่มันไม่มีแนวเล่นถ้ากมันมันลงหาลงหนักการันตีสเดีเดฮ้ยมึงไปะไรกูมึงาเสีดเด็ดนั่นแหละถ้าตังกล้องมาหรอกผู้เชี่ยวาตั้งกล้องถ้าตังกล้องบ่อึดดอกได้ผู้เชขึ้นไปสบายดีพี่เนาะ้าเป็นน้ำลกเฮ้ยจังหวัดน้องสละบัสหนึ่งถ่าคลิปห่อสเขาซื้อนงวัก็ หลับจ้างลหน้าอันจลาเราหน้าเละมาเติมนตดเาเลยจืดมาเติมเงินกกจ้าดำนาลจ้าเกี่ยวขาเนาะเออไเกี่ยวเขายังไได้คลายขัาคลายเขาซื้อมาเติมเงินเอออยังข้ายังนอับมีแต่านาลงค่ะาายฝัดยันเขาพอกินลุงเราเห็ดน่ะสี่ห้าปีแล้ว 2017ตอนนี้คือ2 0 1สี่ห้าปีแล้วอันนี้ยังว่าเห็ดกมือนี่อาศัยว่าลุงดันมันชาจอยกัเกิดจากในช่องลุงทุกๆคนน่ะหละบั้ว่าแต่ชาจอยเออลุงน่นเราดังเลยเนตเราเองห้านี้อาศัยแล้วยืนโดยลำแข้งทางลุง ลุงเนี้ยมีแต่เจ้าของห้องบปฏิจจภูดายมีภูดายเห็นซองในบ้านเนานี่มีแต่เบาวพังเล่าลุงเบาวพังเล่า่องผูกคนเห็ดแล้วนะเดี๋ยวนี้ใครก็เห็ดเป็นอยู่ได้เขาผู้สมัครเองกับมีลายแต่เ้านะครับบอกโลดพี่น้องเอ้ยลุงสมัคกหายเอาเห็ดบ่เป็น เอออันนี้เพิ่นก็เก่งได้นั่นๆนี่เพิ่นก็สมัครเทียนเอาเฮิงเติมไปเทียนเอาไปยูทูปเออเทียนเห็นก็ลงคลิปให้เบิ่งนนะเขามีสอนใน YouTube พี่น้องคันไผอยากเฮ็ดซองเนาะเขาจะมีสอนใน YouTube บ่เป็นแต่ว่าเขามีสอนใน y o ยูทูป ตกลงหิวขา้าวหรือยังคือว่าข้าวเขาก,กินไปเลยโอย้ยม่ายจะน้าให้อีกจังโมงสิไปอนห่วงสอ้ไปจะเนมันกน็ได้ตัวีห้หาม,มงกุแล้วเ็ไปเนะาะไปจกค้นสิไปนะ แต่มื่ไปสองคนมันอกีไม่ได้ถ่ายแล้วไหนแล้วไม่ได้ถ่ายตอนเก็บนะมันสิคือสีเป็นยังถ่ายในตอนเก็บก็ได้เออน้องเช้าสีไปน้ำให้น้องเช้าสอนก็ได้ด้วยเออเจ้าเลยสอนเองให้น้องเช้าจับกล้องให้เขาบอกเล้ตจับกล้องเองวเป็นยังสีเว้าสบายดีพี่น้องมาต่อยหมดเอง กนูาดไหมไหม่เนาะกูยินดหมว่านยังอะเรยนหามาอีกนะ้อง่ากันอนกัอนกันเพียง่นีพี่เนาะขอบใจจุกูทุกนที่เขามาบ่งอย่าลืมก็ไล์ก็แชร์ก็ติดตามเนาะติดตามนะไลค์พี่หน้าถัก้าพี่หน้าเน้อติดตามวใจแอมพี่น้ เจะไปม่กเลยปนฝากสองมากองมงนั้นนั่เด้อพี่น้องอย่าลืมก็ไลค์ก็แชรก็ติดตามครับสองนั้นนเนาะสองนั้นนพี่น้องเด้งขึ้นเลยจังเนาะฝานี้เด้งแล้วแหละเาลยหาราลอยแล้วไม่บอหาลอยนบ่าเมนตอนนี้คนติดตามเพิ่นกัดเครื่องพันเลยพี่น้องเอ้ยการังช่าจอยนี้เครื่องหมื่นต่อไปห้ากวสีฝากน้ำเพิ่นนี่แหละอย่าลืมพี่น้องสองนั่นๆั่นเลยกัเช่าจอยไซอม แล้วก็น้องซาลาแล้วก็เคยลาพี่น้องอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เนาะไปแล้วพี่น้องพอกันคลิปหน้าสบายดี